ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมครับผมเรามาตัดตู้ PS นะครับ ใช้เครื่อง CNC เหมือนเดิมนะครับจากที่เราลองทดลองใช้งานนะครับ ตัดเนียบนะครับ ทุกส่วนทุกมุมนะครับใช้ได้ทุกส่วนนะครับ ประหยัดไม้นะครับ ออกมาเป๊ะทุกส่วนนะครับใส่ดอกภายในดอกก็ ทำเป็นเบ้าได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับผมนี่เป็นตู้ PS นะครับ PS ขนาด 12 นิ้ว นะครับผม ให้ดูร่อง หูจับ นะครับต่างๆพวก เบ้าเสียบนะครับ เนียนนะครับเท่ากัน ทุกแผ่น ได้ทุกส่วนใช้งานได้ทุกส่วนนะครับ พวกนี้นะครับ เรามาดู นี่นะครับผมเบ้าเสียบ นะครับ นะครับผมสวยงาม ก็นะครับเมื่อเราตัด จากเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูนะครับ ส่วนประกอบ ในตู้นะครับผม แผ่นเพจหลังนะครับ ก็เพจข้างนะครับผม หน้าตู้นะครับหูจับซ้ายหูจับขวานะครับ แล้วก็พวก หูจับนะครับ แบบนี้นะครับผม ก็จะเป็น ช่องสำหรับใส่ ตอง8นะครับแล้วก็ แผ่นตะแกรงด้านหน้านะครับผม แล้วก็แผ่น ฝาบนนะครับฝาล่างแล้วก็ แผ่นนะครับ สลับช่องนะครับ แบบนี้นะครับผมก็ แผ่นไม้สลับตีกรอบ ดอกนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ให้ดูได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ใส่แผ่นเพจ ดูนะครับ เป๊ะนะครับ คาดเคลื่อนแม้แต่มิลเดียวนะครับรวมนิดนึงนะครับ ก็คือให้ ใส่ได้พอดีนะครับผม นี่เลยนะครับผม ส่วน ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายใส่สลับ นี่นะครับ ตรงนี้ใส่ลูกยางนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม